ขออนุญาตเจ้าถิ่นครับ เช็คอินสักหน่อย ที่นี่บ้านโพนประหลัดครับ อำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษครับ เอาข้ามถิ่นอีกแล้ว งานอบตครับ <laughs> มาคือเก่างานอบตแต่ของท่าทรายรุ่งอรุณได้มาครับ ให้ทีมงานเรามาจัดการให้เอาเดี๋ยวเราจะทำการให้ด่วนที่สุดนะครับ วันนี้ก็รถมาถึงแล้ว เอาลงดีๆ ระวังรถรถเยอะครับ โอ้ รถเราวิ่งมาตลอดทางก็แคบกับดีที่มีที่แอบ แต่เดิน เดินลัดทุ่งนา ไป ไม่รู้จักเจ้าของเขาว่าอะไรเราไม่รู้ ถ้าว่าก็เตรียมตัวเสียเงินเอา เดินผ่านาเข้าไป เอา ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ลุยคือเก่าครับ กับทีมงาน โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามไปแล้วครับ สวัสดีครับ